ที่นี่คือสถานีวิจัยระบบทรัพยากรเกษตร สถานีวิจัยระบบทรัพยากรเกษตรของเราประกอบไปด้วย สี่ พันธกิจด้วยกันนะครับ ด้านงานวิจัย ทางสถานีวิจัยของเรานะครับ มุ่งเน้นการทำงานวิจัยเชิงระบบนะครับ ที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรดิน น้ำนะครับ เครื่องจักร ครับ ด้าน งานการเรียนการสอนนะครับ ทางสถานีวิจัยของเรา ได้สนับสนุนการงานการเรียนการสอนของคณะเกษตรนะครับ แล้วก็การทำงานวิจัยนะครับของนักศึกษาไม่ว่าทั้ง ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็นอกมหาวิทยาลัย ด้านการบริการวิชาการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ งานบริการวิชาการของเรานักวิทยาศาสตร์เกษตรของเราก็ได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับ ระบบการผลิตผัก ระบบการผลิตข้าว แล้วก็การผลิตไม้ผลที่ปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยนะครับไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่านอกจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รวมไปถึงทาง สถานีวิจัยของเราก็ได้สนับสนุน ให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายในพื้นที่ของสถานีของเรา ก็จัดตั้งเป็นตลาดเกษตรปลอดพิษอาหารปลอดภัย ด้านงานทางด้านการผลิตพืชนะครับที่ปลอดสารพิษและปลอดภัยจากสารพิษ ทางสถานีวิจัยของเรามี การผลิตพืชนะครับที่เป็นพืชผักปลอดสารพิษ เป็นข้าวปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นไม้ผลปลอดภัยจากสารพิษนะครับให้ แก่ผู้บริโภคนะครับได้ บริโภค
ก็ในส่วนของระบบ ตัวให้น้ำแบบอัตโนมัติ หรือว่าแบบทันสมัยนะครับ ก็ได้นำเอาเทคโนโลยี เกษตรแม่นยำมาเป็นพื้นฐานนะครับ ในการพัฒนาตัวระบบให้น้ำแบบ smart นะครับ ก็ถ้าเราอยากจะให้น้ำพืชให้มันแม่นยำนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับ ทั้งความต้องการน้ำของพืช ทั้งตัวสมบัติดินในการอุ้มน้ำนะครับ เราเอาข้อมูลแต่ละด้านนะครับมาผนวกกันแล้วเพื่อ เขียนเป็นระบบโปรแกรมนะครับ เพื่อไปคำนวณปริมาณน้ำคำนวณเวลาที่จะให้นะครับ แล้วก็นำไปสู่การให้น้ำอย่างแม่นยำแล้วก็ smart นะครับ ซึ่งในตัวแปลงอของไม้ผลของสวทกเรานะครับ ก็ได้นำเอาเทคโนโลยีนี้เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ ทั้งในการให้บริการประชาชนทั่วไปเกษตรกรทั่วไปนะครับ ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานนะครับ เราก็ได้ทำให้เป็นแปลงต้นแบบการเรียนรู้ให้กับนักศึกษานะครับ ในการนำใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาระบบการเกษตรของเรานะครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็น โรงเรือนแบบเปิดครับ เป็นโรงเรือนผลิตผักปลอดสารพิษแบบเปิดนะครับ ในส่วนนี้เราใช้ระบบการให้น้ำแบบอัตโนมัติครับ คือใช้ timer ในการตั้งเวลา ก็จะช่วยลด แรงงานในการให้น้ำครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราใช้วัสดุปลูกจากกาก อินทรีย์จากการผลิตแก๊สชีวภาพครับ โดยแก๊สชีวภาพนี้ผลิตจากขยะเศษอาหารของโรงอาหารใน ในมชครับ แล้วก็โรงอาหารแล้วก็เศษขยะอาหารจากเทศบาลครับ มีการรวบรวมพืชพื้นบ้านสมุนไพรล้านนานะครับ มีการผลิตพืชพื้นบ้านเชิงพาณิชย์ นะครับ มีการผลิตเมลอนตลอดทั้งปี นะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการฝึกอบรมครับ แล้วเราทำการตลาดด้วยนะครับ